สนุกกันแล้วนางเอ,อเออกันคอยตั้งตาดูลำตัดประชันระหว่างนายสายันกับแจ่มจันแม่บุญชู แม่ดงลากคนเก่า,าฉันมิดคนยางกับเจ้ามันยังไม่เข้าชันครูไปหัดกันเสียใหม่แล้วค่อยหมายชิงทงมาเป็นกาทำเป็นโอ้คุยขโมงเฟื่องฟูอย่ามาเด่นยืนดวดทำเป็นอวดคนฟังเดี๋ยวโดนเข้าจังจะลงไปนั่งริมคูลำแกเพียงแค่นี้ขอเทียทีเถิดน้องสาวลำของพี่น้ำมันยาวฟังแล้วร้องว,วดหูสับสัเนียงเสียงกระแสกลอนแก้แม่เขาเขา จงเก็บไว้ในกระเป๋ามันยังไม่เข้าชันครูคืนน้ำมารํำร้างบททำนองไม่น่าฟังวันนี้เธอจะต้องพังอย่านึกหวังเลยแม่นูแ้าวันนี้สิ้นแรงนอตะแคงหมดหวังขอเชิญท่านผู้ฟังมาขึ้นไขอย่างแม่บุญชู้านก ว่าเตอรริมกู ต่อตัวติดต่อใต้ตูวแต่ยังต่อยต่อยตุมเพียงตะตุ่มโชมชินต,ต่างดาวแดนดินต้องแดดินสิ้นภูมิรู้เกิดลูกคอมาขยาจะให้สะเดาหรือพ่อเดน่นทำาแม่ไม่ดีรอยเด่นเดี๋ยวจะกระเด็นลงภูแก่ยาบ้าไปนักย่าไฟสักให้เกินสูงเ้าอยางเยี่ยงรกยุงฉนันเห็นยังยุ่งยากอยู่แกมันใช่สมองนัควรจะมองดูบ้างอย่างโอมากนักพอมากนะเจ้าระมังหัวโขอยาไมยาชมใจ ชายแลเจะประตายหางเตอรกว่าคิดกีเธอสมองเธอนี่ยังไม่ฟัวทาเตียต่อยมาดอยฉันจะทรมานให้เข็ดลาต้องปูผ้ารับราบให้เธอมากราบแม่บุญชูจ